พี่น้องเขามาเด้อเขามาเด้อค่ะ เดี๋ยว ค่ะขออนุญาตลง เมื่อกี้นี่ปิดเสียงเพราะว่าเพลงติดลิขสิทธิ์นะคะ แล้วก็กันตรึมด้วย กันตรึมด้วย ลงสักทีหรือยัง หืม มาแล้วค่ะ
เลขตรงกับของที่อาจารย์จะเขียนให้วันนี้ เอาปากกามาก่อน เม็ดเดียวเดี๋ยวจะเขียนให้ สาธุครูบาอาจารย์ก็ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขออำนวยอวยชัยให้กับลูกศิษย์ลูกหาทุกคนวันนี้ ขอให้ร่ำรวยตลอดไป อ่า อ่ะตัวแทนหนึ่งคน มหาอาจารย์ผู้ชายหนึ่งคน หนึ่งคน
บัตรบัตรเร็ว
โอ้ตั้งซื่อๆอย่าใหญ่ไปใหญ่มา
บัง นั่นนั่นไปทางนั้นก็สิไปบังกัน
อยู่หันละพอดีแล้ว
เอาเพิ่นบอกยับ
สิยับไปใส่
<laughs> ก็สิยับไปไส
อืมเอาไปหันน่ะมันบ่มีหม่องยับหรอก
บังไหมก็สิบังเพิ่นอีกล่ะ อืม อืม
เม็ดเดียว
สี่เจ็ดเม็ดเดียว
สี่เจ็ด
พี่น้องคะสี่เจ็ดเม็ดเดียวเด้อค่ะเด้อ
เลขหางประทัดนะครับ
สามตัวเลย เอาช่วยกันพิมพ์ด้วยครับสี่เจ็ด
ค่ะสี่เจ็ดเม็ดเดียวเด้อพี่น้องค่ะเอาหันมา
สี่เจ็ดครับผม
อ่าสี่เจ็ดเม็ดเดียวพี่น้องค่ะอาจารย์แซมวันนี้
โอ้คือว่าชัดเนาะ
เอาคือบ่ชัดบัดนี้ โอ้ยบ่เห็นเลยบัดนี้อ้าว
เม็ดเดียวสี่เจ็ด
สี่เจ็ดเม็ดเดียวเด้อพี่น้องค่ะสี่เจ็ดเม็ดเดียวค่ะ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเขามาที่หลังสิบ่เห็นเด้อค่ะ สี่เจ็ดเม็ดเดียวเม็ดเดียวสี่เจ็ดค่ะ
ซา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 
สิบหกตคหกเจ็ดอาจารย์แซมนะคะวันนี้ไหว้ครู เม็ดเดียวสี่เจ็ดค่ะสี่เจ็ดเม็ดเดียวพี่น้องค่ะ
สี่เจ็ดเม็ดเดียวนะครับ
อ่า
อาจารย์แซมบอกว่าตรงกับเลขหางประทัดด้วยนะครับ
ตรงกับเลขหางประทัดค่ะ
สี่เจ็ด
ค่ะสี่เจ็ดเม็ดเดียว
เม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียว เม็ดเดียวสี่เจ็ดด้วย พี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพ่อ
สี่เจ็ดเม็ดเดียวพี่น้องคะสี่เจ็ดเม็ดเดียว
แล้วก็เป็นน่าอัศจรรย์ใจ สำหรับในวันนี้ ซึ่งเลขที่อาจารย์ตั้งใจจะเขียนให้เม็ดเดียวในวันนี้สี่เจ็ด ปรากฏว่าจุดประทัดไป ขอผู้ชายหนึ่งคน
สี่เจ็ดเม็ดเดียว ค่ะ
เปิดเลขประทัด
อ่าเดี๋ยวรอดู
เลขที่จะตั้งใจเขียนวันนี้เป็น
คอยดูหาง
เลขประทัดน่า
สี่เจ็ดเม็ดเดียวแต่
ประทัดนะคะ
น่าจะมีสามตัวด้วยนะครับ
หางประทัด เลขที่ออก
อาจจะมีสามตัวนะคะ
เจ็ดสี่ลุกเลยครับลุกเลย
คือเจ็ดสี่ อ่าตรงกับเลขที่อาจารย์ตั้งใจจะปล่อยวันนี้เลยคือสี่เจ็ด แต่ว่าประทัดจุดได้เจ็ดสี่
หืม
เลขตรงกับเลขที่อาจารย์จะเขียน ในวันนี้ เลขเม็ดเดียวก็คือสี่เจ็ด
สี่เจ็ดเม็ดเดียว
ออกไปอยู่ตรงกลางเลยครับตรงกลางเลยตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
โอแซม
นั่นแหละครับนั่นแหละนั่นแหละอ่า
หมุนช้าๆครับหมุนช้าๆ
สามห้าสองกับเจ็ดสี่
สามห้าสอง สามห้าสองแล้วก็เจ็ดสี่นะครับสาม
สามห้าสอง
สาม
ห้าสองแล้วก็เจ็ด
กับเจ็ด
ห้า
สี่
สองกับ
สาม
อาจ
เจ็ด
ห้าสองกับเจ็ดสี่
จะไม่ค่อยชัดนะครับ อยู่ไกลหน่อย ครับสามห้าสามห้าสองนะครับฟังเสียงแอดมินด้วยนะครับสามห้าสองกับเจ็ดสี่นะครับ
สามห้าสองกับเจ็ดสี่เด้อพี่น้องหาง
และเจ็ด
ส่วนตัวเลขที่อาจารย์แซมเขียนให้ในวันนี้นะครับก็คือ
ประทัด สามห้าสองกับเจ็ดสี่ หางประทัด
สี่เจ็ดนะครับตัวเดียวกันนะครับ สามตัวสามห้า
สามห้าสองกับเจ็ดสี่เด้อหาง
ใครยังไม่เห็น
สามห้าสอง
ประทัด
เข้ามาชมใกล้ๆเลขที่อาจารย์จะเขียนให้ตั้งใจจะเขียนแล้วก็ให้ลูกศิษย์ในวันนี้ก็คือสี่เจ็ดนะแต่ว่าบังเอิญว่าประทัดที่อธิษฐานแล้วก็เสียงกล่อง
เลขอาจารย์แซมสี่เจ็ดเม็ดเดียวค่ะ
ประทัดที่ไม่ได้เอามาจุดโดยพละการนะ อาจารย์ไปให้คนคนหนึ่งไปเลือกเอาแล้วก็อธิษฐานแล้วก็นับไปจำนวนสิบเก้าครั้ง ซึ่งเป็นเลขมงคลเพราะตรงกับเสาห้าแรงพระศุกร์พระเสาร์ อ่าก็เลยเป็นมงคลอาจารย์ได้ถามว่าขอให้จุดได้ตรงกับเลขในใจที่จะเขียนในวันนี้ ที่อาจารย์ตั้งใจจะเขียนคือเลขสี่เจ็ด
ขอมาใกล้ๆหน่อยครับ ใกล้ๆหน่อยครับครับครับ เดินเลยครับเดินเลย อ่าเดี๋ยวพี่น้องสิได้เบิ่งใกล้
อ่าตรงกับตรงใจ
ค่ะ
ๆสามห้าสองกับเจ็ดสี่นะครับสามห้าสองกับเจ็ดสี่
กับใครไหมเอ่ย ตรงใจใครไหม
หางประทัดนะคะสามห้าสองกับเจ็ดสี่อาจจะไม่ชัดนะคะ
ตรงใจกับของใครไหม
สามห้าสองกับเจ็ดสี่พี่น้องคะ
นี่ หยุดหยุดก่อนครับหยุดก่อนเด้อหยุดก่อนครับหยุด
มีไหมตรงไหม มีใครชอบไหม
ค่ะ สามห้าสองกับเจ็ด
ชอบไหม
สามห้าสองกับเจ็ดสี่เด้อ
อ่าวันนี้รวยรวยสาธุขอให้รวย
สามห้าสองสามห้าสองกับเจ็ดสี่นะครับ
อ่าขอให้รวยรวยงวดนี้ขอให้รวยทุกๆคนลูกศิษย์ที่เข้ามาไม่ได้
หันมาอีกนะ
ห้าเจ็ด
ไม่รู้นะ
สามห้าสองกับเจ็ดสี่
สี่เจ็ด เราได้สี่เจ็ดแล้วเราก็เอาหกใส่
อืม ห้าสอง
เราก็หกใส่ข้างหน้าก็เป็นสามตัว หกสี่เจ็ด
หกสี่เจ็ด หกสี่เจ็ด หกสี่เจ็ดเด้อพี่น้อง
เราก็เอาเลขหกใส่หลักร้อยเข้าไปเพื่อความสวยงาม
ไม่ได้เขียน ไม่ได้เขียนให้ดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นหน้าจอนะครับ
ก็จะเป็นหก สี่เจ็ด
เอาหกใส่หลักร้อยเด้อพี่น้องค่ะ ก็จะได้หกสี่เจ็ดค่ะ
ใครที่เห็นแล้วที่มาไม่หาอาจารย์ไม่ได้ที่กำลังดูจากที่ไหนที่ใดก็ตามแต่ กดไลค์กดแชร์ให้ไปเริ่มเป็นงานบุญงานพิธีเซ่นไหว้ครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ที่มาหาอาจารย์ได้ในวันนี้ ก็ถือว่าเป็นวันมงคลหรือใครที่มาหาไม่ได้วันนี้ก็มาหาวันหน้าก็ได้ อ่ามาหาวันหน้าก็ได้หรือใครมีโชคก็มาหาในวันหน้าก็ได้ ในวันนี้เป็นวันมงคลชัยอ่ะเดี๋ยว ไปเอาวัตถุมงคลอยู่ในห้องมาในพานมาเดี๋ยวจะได้แจกลูกศิษย์ในวันนี้ทุกๆคน อ่าแจกลูกศิษย์ของอาจารย์
หกสี่เจ็ด
ได้เลขมาแล้ว
ค่ะ
อ่าวัตถุมงคลในห้องไปเอาเลยลูกอยู่ในห้องในพานเป็นพระปิดตามหามงคลรุ่นแรกของอาจารย์ที่ตั้งใจจะมอบให้ลูกศิษย์ที่มาวันนี้แจกกันทุกๆคนที่มาวันนี้อ่าให้ไปคนละหนึ่งองค์เนาะ อ่าอยู่ในห้องเอามาเลย อ่า ใครที่เห็นแล้วพิมพ์คำว่ารวยรวยรวย
อะไร
อ่าเราจะรวยไปด้วยกันงวดนี้รัฐบาลไทยสี่เจ็ด
สาม สามห้าสองกับสี่เจ็ดเออกับเจ็ดสี่ สามห้าสองเจ็ด ตรงกันเลย โอ้ อาจารย์อ่ะอุ้ยไปรอรับ
อ่ะเลขหางประทัดนะครับท่านผู้ชม เลขหางประทัดนะครับโอ้ยสัตว์บนอบัด อ่ะนะครับนี่นะครับแคปไปเลยนะครับเลขหางประทัดนะครับสามห้าสองกับเจ็ดสี่นะครับ สามห้าสองกับเจ็ดสี่ด้วยเลขหางประทัดนะครับสำหรับเลขอาจารย์แซมก็ สามตัวหก
อ่าโทรศัพท์
สี่เจ็ดนะครับหกสี่เจ็ดนะครับสองตัวก็สี่เจ็ด
โทรศัพท์หายเครื่องหนึ่งในกระเป๋า อ่า ตีกลองเมื่อกี้มีใคร
อ่ะ
เจอไหมเจอไหม โทรโทรหาหน่อย เออลองโทรดู
อ่ะเขียนให้พี่น้องเบิ้งชัดๆก่อน
เอามือถือเครื่องหนึ่ง
นี่นะครับของอาจารย์แซมนะครับที่อาจารย์เขียนให้นะครับก็คือสี่เจ็ดนะครับส่วน สามตัวก็อาจารย์บอกว่าให้เอาหกนะครับ
เอาหกใส่
เอาหกมาใส่นะครับก็จะเป็นหกสี่เจ็ดนะครับส่วน
ค่ะ
สามตัวหางประทัดนะครับ ที่ได้ก็คือสามห้าสองนะครับส่วน
สี่เจ็ด
สองตัวก็ได้เจ็ดสี่ตรงกันกับตัวที่อาจารย์แซมเขียนให้นะครับอ่ะ มักชอบกะ ชัดเด้อพี่น้องของอาจารย์แซมนะครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
สี่เจ็ด หกสี่เจ็ด สามห้าสองกับเจ็ดสี่นะคะหางประทัด
น่าจะมีแค่นี้นะครับตัวเลขของอาจารย์ปล่อยแล้วนะครับ
ประกาศแล้วว่า ได้คนละหนึ่งองค์เท่านั้นที่มาเดี๋ยวไม่พอกัน
กับ อาจารย์เขียนให้สี่เจ็ดนะครับ
เออ
ตัวเดียวนะครับเม็ดเดียวแล้วก็ถ้าสามตัว
เม็ดเดียว
ถ้าสามตัวก็คือหกสี่เจ็ดนะครับส่วนเลขหางประทัดสามห้าสองแล้วก็เจ็ดสี่ตรงกันกับที่อาจารย์เขียนให้ นะครับ อ่ะ
ยืมเลยค่ะ
เอาไหม
ไปน้ำเลย เอา
อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีโค้งสุดท้ายอีกหรือไม่ยังไงก็ติดตามอาจารย์แซมนะครับงวดที่แล้วให้เม็ดเดียวจริงๆนะครับ ห้าเก้านะครับ อ่าไงก็รอติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสวัสดีครับ